ก็สิห่อแบบเอาเอาแบบ เอาเสือกเกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวคือเขาหั่นน่ะ แต่ว่าซุมบ้านโนนอ่าวเขาเจ้าเอาใบตองอันนั้น
สวัสดีจ้าพี่น้อง ในประเทศถึงทางประเทศ ขึ้นภูมากกับเมื่อยแล้วพี่น้อง มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเที่ยวป่า หาเห็ดจักสิได้บ่ได้ดอกพี่น้องญาติแต่มันออกเบิดแล้วล่ะพี่น้อง บ่ได้มากก็หลายมื้อแล้วพี่น้อง ย่านมันมันเบิดแล้วล่ะมันวายเบิดแล้วล่ะคือ ได้บ่ได้ก็มาเที่ยวป่าแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ไป ไปหานำกัน ได้บ่ได้ก็รุ่น ป่าก็ประมาณนี้ละพี่น้อง สิมีหยังให้เก็บบ่น้อ มีให้เก็บพอดอกบ่น้อ บ่ได้มากก็หลายมื้อ บ่ได้ขึ้นภูขึ้นเขาหลายมื้อแล้วพี่น้อง มาเที่ยวป่าซื่อๆบ่ มาก็มาสองคนกับน้องสาวคือเก่าล่ะพี่น้อง เห็ดไข่ จุ่มเห็ดไข่พี่น้อง มีหอนหมา เห็ดมันปูพี่น้อง เอาเก็บเห็ดมันปูก่อนพี่น้อง เห็ดมันปูคือดอกน้อยแท้ เห็ดมันปูกระดอก ขี้ไล่ขี้ไล่ดอกพี่น้อง เบิด โอ้ยเห็ดมันปู เบิดแล้วพี่น้อง เห็ดมันปูก็บ่ค่อยมี เห็ดหลังแหล่หลังไข่ก็บ่มีพี่น้อง เห็ดมันปูมันก็อยากเถาไปแน่ละพี่น้อง ตัวนี้ก็กำลังออก เห็ดน้ำมุม เถา แต่ยังแข็งๆอยู่พี่น้องเอาคือเก่า เสียงหวานน้ำหลาน ผู้เพิ่นมีหลานพี่น้อง เห็ดมันปู เห็ดมันปูกระดอกน้อยคัก เห็ดก็หายากคัก เห็ดก็เศร้าออกแล้วล่ะพี่น้อง ได้พอแกงก็คือว่าบุญแล้วละมื้อนี้ มันจะได้บ่น้อพอแกงบ่น้อ เออ โอ้ บ่มีเห็ดละห้องหากันคักเนาะบัดนี้ ลายตาบ่พี่น้อง เห็ดมันปูดอกผู้ใหญ่ดอกเก็บอยู่นี่ ดอกน้อยๆ เห็ดมันปู
โทษโทรศัพท์มาเปิดกล้องก็ได้
นี่ สวยไหม
สวย
งามเนาะ
ถ่ายรูปเอาดีกว่า เออข่อยย่างมาอยู่
บ่เห็นบ่
ของเจ้าไม่ใช่ของข่อย ของเจ้าไว้นะข่อย
แม่นบ่ เฮ็ดแห่งหายากๆเนาะ
เออ เออว่ามัน
นี่คือเห็ดละโงกเนาะ
ข่อยก็พ่อดีเฮ็ดอีหยังล่ะ
บ่แม่นเห็ดละโงกเด้อ
เออ กินได้ค่ะ
สวยจังเลยนะเก็บมาเลย
ไข่เกลือเออเกือบ
เกือบเท่า
เกือบเกือบว่าไหนก็เอาคือเก่า
เห็ดขาวดิน หนึ่งดอก ตัวนั้นเห็ดเบื่อ กำลังขึ้นพี่น้อง มาหาเห็ดกับบ่มานหรอกพี่น้อง พาพี่น้องมาเที่ยวป่า
เก็บเอาเลย
เก็บเลย โอ้ยเธอสิได้ดอกหนึ่งดอกหนึ่งพี่น้อง เห็ดละโงก
เห็ดแล้วโงกค่ะ
ปาดพี่น้อง
เดี๋ยวให้ดอก
ยางโจนว่าได้เห็ดละโงกดอกหนึ่ง งามบ่พี่น้อง หามีดกันพี่น้อง มีมีดบ่ล่ะ มีลูกดอกเดียวนี่เบิ่งด้วนๆพี่น้อง <laughs> นั่น ปาดแบบใด มีดอกเดียวก็เป็นเด้อเห็ดละโงกพี่น้องเอ้ย เห็ดมันปูพี่น้อง พี่ นี่ ถ่ายพี่น้องเบิ่งกัน อ้าวเก็บบัดนี้พี่น้อง เริ่มเมียดอยู่หมองเก็บเห็ดละโงกบ่ เดี๋ยวเก็บเห็ดมันปูก่อน เก็บเห็ดมันปูก่อนสิลบไปเบิ่ง
มือหนึ่งก็ถือโทรศัพท์กัน อยากถ่ายรูป
เห็ดมันปูดอกใหญ่ๆอยู่นี่ เสียงยังล่ะ จำหมองมีดอยู่ได้บ่น้อ
โอ้โหอยู่แถวนั้นล่ะ ว่าแต่ขาไปคุณดอก
เห็ดกะย่างสามกิโลก็บ่พอดอกหนึงดอกพี่น้องเอ้ย จะแม่นมันอึดคัก ดอกดินพี่น้อง ปาดดอกดินหลายคักพี่น้อง แต่ว่ามันหัดบ่เป็น ก็มันเกิดใหญ่ๆพูนตัวมันงามเปล่าเอ้ย ดอกดิน หลายคักพี่น้องผุนเขาไปในป่าในหยังไปผุนผุน มีแต่ดอกดินเลยพี่น้อง อู้หลายคักหลายคัก
สวย เจ๊มืออาชีพอยู่สวยมาก
หาเห็ดแล้วก็มาหักเอาหน่อไม้หน่อโจดพี่น้อง หน่อไม้โจด
มาจดนะ บ่เสียเที่ยวเว้ย
บ่เสียเที่ยวพุ่นได้หลายล่ะ
ไม่ไหว มันเสียเที่ยวนะคะ ไปสิบ่เอาไปหาหาไปเบิ่งก่อนหามันได้หลาย
มันเอาไปแกงใส่เห็ดก็ได้
ใส่กับตาไปปอกคือกันกันเลยตัวบ่มีเวียกอยู่หัว
บ่มีเวียกไว้อยู่เรือน
แต่ว่ากระตัดเสือมันทันแล้วดอก
โอ้ยบักงามหนึ่ง
อืม
ทั้งไตอีกบ่แม่นอันหนึ่ง
ตั้งแต่หักแล้ว
หักแล้วบ่
อืม เดี๋ยวใส่กระเป๋าหลังก่อน
หาหม่องหาหม่องใส่ เอาใส่น้ำกันกับเห็ดนี่เต้ง มุนเบิด
ไปน้ำหอมมันไป ไปถึงไปน้ำหอมได้เจ๊ นี่ ว่ะ
เครื่องหักตึงอย่าง
นี่
เออเดี๋ยวพ่อแกง
ได้สาม ดอกมือซื่อๆบ่เป็น <laughs> เขาบอกว่าน้ำหอมมันเป็น
ไปน้ำห้องน้ำ ระวังมือเด้อ
ฟังหน่อยขอของหน่อยนะ บุ้ยใส
ป๊าดคืองามแท้เนาะ หึ
นี่
คืองามแท้
โอ้ยเขาหักไปตัวทีที่ที่มาหาที
นี่
อืม
ดอกดินสวยจังเลย โอ้ย โอ้ยดอกดิน ดอกดินงามแม่งพี่น้อง หักไปหักมาก็ได้บักหลายนะ
อืม หัก หัก แหนงหน่อไม้
โอ้ยเนาะ
งามอยู่เด้
งาม
หักไปหักมา วิทองกับพ่อแกง
<laughs> ไปน้ำห้อง
สีแดง ตัวนี้บ่แม่นนอได้จนเป็นแหนง
อืม
แนวโจทย์ แต่ว่ามันหอมอัน จะไปใส่กระเป๋าผ้าล่ะ โอเคดอกน้อยก็เอาไปมาเพื่อนกระเป๋าไปที่เก่า ไปนั่งปอกที่เพื่อนเฮา
ขึ้นภูขึ้นเขาลงห้วยลงห้องพี่น้อง คักหลาย
นี่นี่โคนๆจังสีไปแต่เฮ็ดออก
เขาไปเบิ่งเถอะ
ทำไปจังสี
เขากินอยู่บ่พี่น้องเห็ดมันเห็ดหยังล่ะนี่
ก็เห็ดขอนขาวดอกเดียว เห็ดเบื่อเยอะ
เห็ดใคร เห็ดไข่พี่น้อง
เห็ดข่อย
เห็ดข่อย เห็ดมันปู เห็ดมันปูก็ดอกบ่ใหญ่ดอกพี่น้อง
มันเกิดไปโดน มองนี้เขาบ่มาบ่นี่ได้สี่ดอกแล้วเฮ็ดดินหน่อย
แมนเขาไปย่าง
ได้สี่ดอก หน่อยก็น้อยแห้งเว้ยเฮ็ดก็ได้ ยองมันเบิดอะงาน
เก็บเห็ดมันปูพี่น้องดอกน้อยๆ
เพราะว่า ซุ่มนี้ ถ้าเฮามา หาเฮ็ดก็มานางเล่นได้เฮ็ดก็เอา ได้อะไรก็เอา
มาเที่ยวป่า
ดอกนี้จูม เนี่ยจูม
หมด มดงามมดงามพี่น้อง อู้มดงามหลายแฮะ เห็ดก็หายาก นี่ดอกหนึ่งพี่น้อง ได้หนึ่งดอก นี่อีกดอกหนึ่ง บ่แมนโอ้ยไปต้องตุนว่าถึงแต่เห็ด เห็ดขี้กระเดือน
ไอ้เทียเรียนก็เอาแต่ขามันเด้
นี่เลยสองดอก
ถ้าจุดใบมันถิ่มก็เอาขามัน
บ่ อ่องสันบ่
นางงามได้เก็บเห็ด
นางงามแม่งเนาะ เก็บเห็ดมันปูพี่น้องนางงามแม่ง เห็ดนี่ก็เก็บ มีดก็เอามาบ่มีมือมืดหอดสิตัดพี่น้อง
เฮ็ดปวกนะนะ
บ่ออก
โอ้เป็นตาเห็นเนาะ
อืม
แต่บ่มี
ตัดมาป่าทางนี้บ่มีเห็ดเลยพี่น้อง ดอกหนึ่ง เห็ดหน้าขาว หรือว่าเห็ดขาวดินล่ะพี่น้อง บ่มีเห็ดพี่น้อง บ่มีเห็ดก็สิไว้กลับบ้านละพี่น้อง ไปเบิ่ง ไปเบิ่งเห็ดเฮาสิได้หลายปานใดหยอดได้หยอดมา พุ่นห้องหยังเสียงหมาเฮาซิ หมาเฮาหยังเนาะ
ว่ามันเศร้าออกบ่พากันเศร้าหา มันเศร้าออกก็ไปพากันเศร้าหา ยังหาอยู่เลยเลย
เห็ดก็ได้บ่หลายดอกพี่น้อง ได้พอแกงพอออมอยู่ดอก ตานี่ก็เพิ่นก็ได้หลายเติบ ก็จบคลิปจำนี้ละพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำในเด้อพี่น้องเด้อ กดเปิดกระดิ่งปิ้งปิ้งพร้อมแล้วพี่น้อง พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวมือไม่จังมาน้ำกันเด้อจ้าเด้อมาลุ้นเห็ด วันนี้ก็มาเบิ่งเห็ดค่ะได้คนละ ประมาณนี่แหละจ้ะ มาสายเก้าโมงครึ่งจังได้มา